เตรียมตัวสำหรับ iPhone Air 2 ที่จะเปลี่ยนเกมสมาร์ทโฟนอีกครั้งหรือไม่ ข่าวลือล่าสุด จาก Digital Chat Station DCS นักปล่อยข่าวหลุดชื่อดังชี้ว่า Apple กำลังเตรียมพัฒนา iPhone Air 2 อย่างจริงจังแม้ว่ารุ่นแรก จะไม่ได้รับการตอบรับอย่างน่าพอใจแต่ Apple ดูเหมือนจะไม่ยอมแพ้ง่าย โดยมุ่งเน้นไปที่การอัปเกรดดีไซน์ และกล้องที่น่าตื่นเต้น แต่ที่น่าสนใจคือดีไซน์ของ iPhone Air 2 คาดว่าจะยังคงความบางเฉียบ และน้ำหนักเบาเหมือนรุ่นแรก แต่จุดเปลี่ยนที่น่าสนใจคือการเพิ่มกล้องหลังคู่ 48MP ซึ่งจะเป็นการยกระดับที่ชัดเจนจากรุ่นแรกที่มีกล้องเพียงตัวเดียว แล้วสิ่งนี้จะส่งผลต่อตลาดสมาร์ทโฟนอย่างไร การเพิ่มกล้องอัลตร้าไวด์ 48MP เป็นจุดขายใหญ่สำหรับ iPhone Air 2 โดยเฉพาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการกล้องที่มีความสามารถในการถ่ายภาพกว้างขึ้น นอกจากนี้การใช้ชิป A20 Pro ยังคาดว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพ และประหยัดพลังงานมากขึ้น แต่คำถามที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะเพียงพอที่จะทำให้ iPhone Air 2 เป็นที่นิยมหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีกล้องที่ทันสมัย และราคาที่แข่งขันได้การเปิดตัว iPhone Air 2 คาดว่าจะอยู่ในปี 2026 เคียงข้างกับ iPhone 18 Pro 18 Pro Max และโทรศัพท์แบบพับได้รุ่นแรกของ Apple คุณคิดอย่างไร การเพิ่มกล้องหลังคู่ 48MP จะทำให้คุณตัดสินใจซื้อ iPhone Air 2 หรือไม่ หรือคุณคิดว่า Apple ควรมุ่งเน้นไปที่จุดขายอื่นๆแทน ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็น